ก็สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการ KidS ZA เกรียนTV นะฮะก็วันนี้ก็จะมาทำห้าวิธีเมื่อมีคนทะเลาะกันนะครับก็ไปรับชมกันเลยนะครับ
ไปลงไปเจ
วิธีที่หนึ่งเข้าไปห้าม
เอ้ยเอ้ยเว้ยละ พี่เจ
วิธีที่สอง สั่งสอน
เฮ้ยเฮ้ยมึงป่วยละ
เฮ้ยหยุดก่อนพ่อแม่มึงให้ตังค์มากี่บาทแล้วทำไมมึงต้องทะเลาะกันถ้า
ยี่สิบ
ถ้าเกิดมึงทะเลาะกันอย่างนี้สังคมมันก็จะไม่พัฒนาขึ้น
พ่อแม่กูให้ตังค์หนึ่งบาท
อืมแล้วตายมึง แล้วต่อไปนี้พวกมึงห้ามทะเลาะกันจับมือกันและไอ้ยิ้มหน้าตาเหมือนหมา
เฮ้ย ยังไงวะ
ทำหน้าเบ๋
หน้าตามันหมาฮะ ถึงกระจับวะ
วิธีที่สาม ยุ ให้ต่อยกันอีก
ไปเลย ไปไปไม่เลย ไปไม่เลย ไปไม่เลย ไป แล้วขับอ่ะ
วิธีที่สี่ เชียร์
เอาบ้องเลยเฮ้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 ย
เฮ้ยไอ้บัวขาวจัดการเลยบัวขาวบัวขาวจัดการเลย
เลย เลยมึงเอาตังค์ไหม
บัวขาวแล้วไอ้น้ำเงินไอ้เหี้ยมึงแพ้ขึ้นมานะ บัวขาวเชียร์ไป
วิธีที่ห้ายืนมองเฉยๆ
ไม่ปล่อยมือเถอะนะ ผมไม่ปล่อยมือ
เออต่อยกันเถอะมันเป็นบ้ามันเป็นหมาข้างถนน
เออ มันเป็นหมามากขนาดนี้ ปล่อยมันเถอะไม่ปล่อย ไม่ได้เลย ยังเลย ที่นี่
ก็ครับวันนี้เราก็จบคลิปไปแล้วนะครับกับห้าวิธีเมื่อมีคนต่อยกันนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อนะครับก็สวัสดีครับ